เพชรจ้าเผยเรื่องสุดพีคของนิวเคลียร์เคยชวดเงินหลายล้านจากเรื่องนี้ จากสามีภรรยาลดสถานะมาเป็นพี่น้อง และทำหน้าที่พ่อแม่ให้ลูกรัก ไม่มีขาดตกบกพร่องสำหรับดีเจเพชรจ้าวิเชียร กุศลมโนมัย กับนิวเคลียร์หรรษา จึงวิวัฒนวงศ์ทั้งคู่ก็ยังพูดคุยและอยู่บ้านเดียวกันปกติ ซึ่งล่าสุดดีเจเพชรจ้าได้พูดถึงนิวเคลียร์กับเรื่องสุดพีคผ่านรายการ เพชรจ้าอันบ็อก อี พี สามสิบหก นาฬิกาปาเต็กฟิลิป ลงทุน สองจุดแปด ล้าน ราคาขึ้นไป สิบ ล้านจริงไหม ที่มีบางช่วงบางตอนที่ดีเจเพชรจ้าเผยว่านิวเคลียร์ก็เคยซื้อไปในราคา สองจุดแปด ล้าน เรื่องมีตลกอยู่ว่าใส่ไปไม่กี่ปี ขายนาฬิกาดีกว่าอยากขับปอร์เช่ ก็เอานาฬิกาไปขายและทางร้านได้มีการรับซื้อคืนในราคา สี่จุดแปด ล้าน กำไร สอง ล้านบาท แล้วก็ซื้อปอร์เช่ เจ็ดหนึ่งแปด สีเหลือง พอซื้อมาปอร์เช่ เจ็ดหนึ่งแปด มา ตลาดปาเต็กฟิลิป ก้าวกระโดดขายไป สี่จุดแปด ล้านขึ้นเป็น สิบ ล้านบาท ทะลุไป สิบสอง ล้านบาท ทำไมเราไม่ซื้อเยอะกว่านี้ ทำไมเรารีบขายไม่งั้นได้ปอร์เช่ เจ็ดหนึ่งแปด สองคันไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันต้องศึกษา